สวย9ว่ะ ยังไง สวยงามทุกคนป๊อก9อย่านะ โอ้ยมาดิทุกคน โอ้โห ถ้าใครลงโบนัสคือโบนัสแตกด้วยนะรอบนี้ โอ้สุดจริงนะทุกคนนะ ต้องตามแล้วใครที่สนใจสามารถคลิกใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะ แป๊บเดียวขึ้นมา 800กำไรแบบช่ำๆนะทุกคนนะ สมัครสมาชิกวันนี้เราแจกสูตรให้ฟรีด้วยนะทุกคนนะ ใครที่อยากตามสามารถตามมาได้เลยนะจ๊ะอ่ะรอบนี้สูตรบอกไป player อีกแล้วนะทุกคนนะ เป็นไง บอกแล้วว่าสูตรมันมาเร็วจริงนะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องมาเลยเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร AI บาคาร่าค่าย SA Gaming กันเหมือนเดิมทุกคน วันนี้ทุน 200 บาทมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ที่ห้อง D06 นะทุกคนนะ ห้องสูตรเราก็จะเป็น D06 เหมือนกันทุกคน ดูดีๆนะ มันจะมี D กับ C นะทุกคน อย่าหลงห้องเด้อหมายแรกสูตรบอกไป player เราไป player แล้วนะ100ไปยาวๆ เปิดมาสวยๆสิ ยังไง จะรอดไหมทุกคนรอบแรก โอ้โห สวยแล้วนะ ป๊อก8แล้ว ต้องแบบนี้ทุกคน ป๊อก8มารอบแรกบวกมาแบบสวยๆ สวยมาก สวยเลยแหละทุกคน โอเค ไปกันต่อนะทุกคนนะสำหรับใครที่สนใจนะ ก็สามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะ ฝากนอน ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเธอสมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีนะจ๊ะรอบนี้สูตรบอกไป player เราก็ไป player กันเหมือนเดิมเลยทุกคน เราแนะนำตอนนี้เราแนะนำค่าย SA Gaming กับ BG นะทุกคนนะ เป็นบาคาร่าที่สูตรมาเร็วที่สุดในตอนนี้นะทุกคนนะ 9 ขอขอบมา โอ้โหอ่ะ7แต้มก็ยังดี โอ้ย อย่านะ โอ้ยคิดว่า7สวยงามทุกคนโอเค รอบนี้ก็บวกมาอีก 200 แบบสวยๆ เป็นไงทุกคน ค่ายนี้ SA Gaming นะทุกคนนะ ถึงมันจะช้าแต่ว่าถึงเวลามันจะนาน แต่ว่ามันก็แม่นอยู่นะทุกคนนะ SA Gaming อยากให้ลองจริงๆนะ ถ้าลองแล้วจะติดใจมาก สูตรแบบทำกำไรให้ได้จริงนะทุกคนนะ SA Gaming อ่ะ ใครที่สนใจอยากได้สูตรก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะสำหรับสมาชิกวันนี้เรารับสูตรไปฟรีๆเลยเด้อ แล้วก็ไป player เหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะว่าสูตรบอกไป player นะ สูตรมาเร็วทันใจแน่นอนทุกคน มา ขอเปิดมาสวยๆ9ว่ะ ยังไง สวยงามทุกคนป๊อก9อย่านะ โอ้ยมาดิทุกคน โอ้โห ถ้าใครลงโบนัสคือโบนัสแตกด้วยนะรอบนี้ โอ้